ไฮไฮค่ะทุกคนวันนี้เราก็ออกจากบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับพี่ First นะคะ เราก็จะไป
ไปไหน
ไม่รู้ <laughs> หนูยังไม่รู้เลยค่ะ ทุกคนว่าพี่เขาจะพาไปไหน เห็นพี่ก็ลง story นะคะไอเราก็เอออยู่บ้านคนเดียวงงๆก็เลยออกมาค่ะอยากส่งลอยใช่ไหม
ค่ะ สองร้อย
ต่อคน
ต่อคน
โล
เฮ้ยต่อคนเหรอไม่ต่อลำหนึ่ง
ก็คนละร้อย
คนละร้อย
ไปได้ไหมวะ
จมก่อน
นี่นะคะทุกคนเฮ้ยคนเยอะมาเอ้ยตื่นเต้นอ่ะอุ้ยจะได้ออกจากบ้านแล้วอะค่ะ yes ทำผมเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็คือมึงยังไม่ได้ลงเรือเลยอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งสี่สิบสองแล้วมึง ก็คือ late มา สี่สิบสอง นาทีนะคะ นี่ก็ไม่ได้จะอะไรเลย กินไอติมพัง ไม่ไหวแล้วร้อนมาเอื้อนหมดแล้วอ่ะ โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ โอ้ยโป๊โป๊ไม่เบื่อได้นะนุ่มนะ <laughs> โชว์ไปเลย <sighs> ในที่สุดนะคะ เราก็จะได้ลงเรือแล้วค่ะทุกคน สักทีเหอะจ้ะพี่หนูไม่ไหวแล้วหนูเอือนหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นจุดขึ้นเรือนะคะ ทุกคนจะใกล้กับท่าแพขนมมาก
จังหวะน่ากลัว
อ่านี่คือที่เป็นจูโด ไม่ค่ะ แล้วเรานั่งไหนอ่ะ
จำได้เหรอ เอาเลยเหรอเธอ
ใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าเราดูอยู่
ไม่ควรชอบทักผิด
จำเสียงหัวเราะได้ เร็วหน่อยเร็ว ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปสองสามโปเช
สวยเหรอมาอย่าไม่ได้แต่งหน้ามาแค่ ไม่พี่เราไปคันนี้เหรอ ตุนไหม แบบไม่เห็นคอเลยอ่ะ
ตนอ่ะ
อ่อมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีอันนั้นอยู่ แคปชั่นจดไว้ เขาบอกว่าให้ออกไปเรียกกูพูดเสียงดังเลยอะ เขาบอกว่า ออกไปทำอะไรที่ไม่เคยทำแล้วคุณจะพบว่านอนอยู่บ้านเฉยๆก็ดีเลย
เหนื่อย
ได้ค่ะฝากได้ค่ะไม่พอเลยแล้ว
เสียวเสียว โลแล้วเธออัดไว้น่ะนั้น
อ่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นแป๊บนึง
โอ้ย
อ้วกเลย
นั่งก่อนเลยครับขึ้นไปเลยอ่ะขึ้นไปเลยครับ
บัว
น้องฮอกไกโด
อยู่บ้านก็ <laughs> อยู่บ้านก็ดี
อ่ะนั่งเลยนั่งเลย พี่จะไปลำนู้นไหม
ไปลำนี้ได้ไหม
ให้ไปหรือไม่ให้ไปคะ
ไปลำนี้บ้างไม่ได้เหรอ
อ่ะนั่ง
ซื้อไหม
สามคนตัวละสามคน
ซื้อไหม
นั่งนั่งข้างหน้านี่เลยครับ
อุ้ย
อ่ะ อ่ะลงเรื่อยๆนะครับ
อัลโหล
อ่า นั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยไม่เป็นไร
บัว เดี๋ยวพี่อย่าลืมกระเป๋า
อ่าเบากับเบากับ
โอ้
ระวังครับ
โอ้
นี่เบากับช่วงอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
บัวขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขนมได้ไหม
มีไหมไม่ใช่ไม่ใช่พอละ แค่นี้ใช่ไหมวะ
แค่แค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไม่เอาอะไรแล้ว
ระวังนะ
อุ้ยคันนี้มันไอ้นัวเรา
โอเคเดี๋ยวเจอที่เกาะ
โอ้รู้สึก รู้สึกกันนี่ค่ะ
คันนี้มันไอ้นัวเรา
เอารับชูชีพคนละตัวครับ
ส่งไปให้ด้านหลังก่อนไหมเอาเขาใส่หมดแล้วเหลือเราสองคน
อ่ะรับชูชีพครับ
นี่ใช่ไหม
อ้าว
ข้างหลังครับ
นี่ค่ะ
ใส่ชูชีพเลยครับ
พี่ได้ชูชีพแล้วยังครับ
ได้เลยใส่เลยใส่เลย
ฮัลโหลบัว หมดไปแล้ว ก็ทำให้รู้ว่า
ใช่เห็นไหมหามาใช้ได้เลย
นี่เลย อ่านั่นแหละอ่าระวังนะครับเอาขึ้นไปเลยครับ
พี่เฟิร์ส เอาไปด้วย
ระวังครับ
เจ็บ
อุ้ยนี่
นี่เลยครับ
ใช่ค่ะถึงแล้วค่ะโอ้ my god คือแบบเกือบจะเป็นลมมึงบอกว่าเรือมันคงเข่งมากเลย ไปทางนี้เหรอ
นี่ไงเราเดินขึ้นเขาเลย
ถึงเราเดินขึ้นทางไหนอะ ตรงนี้ไหม
ไหนบัวเต้นแล้วน้องก็เต้นแล้ว
ใครเต้นอะไร
เต้น TikTok
Hi baby, there's a lot of activity you can do it if you want to do it, but I can't.
Oh so sorry นะคะ นี่ค่ะมันก็จะมีแบบปีนเขาตรงนี้ด้วยแต่แบบ หนูไม่สามารถจะเฮ็ดจังสั่นได้อีหลีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Oh my gosh สรุปดิฉันจะบอกภาษาอีหยังจ้าอืมก็นั่นเลยค่ะ วันนี้คือเราได้ออกจากบ้านเลย เฮียอะไรกันเนี่ย The second station นะคะทุกคนเราก็จะมาอยู่ตรงนี้กัน ซึ่ง I don't know ว่า เราจะทำอะไรกันนะคะ
เอาน้ำเอาไหม
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าว่าจะลงกันอย่าลงไกลๆหินนะ มันเดี๋ยวเพียงจะบาดไง
เพียงคืออะไรคะ
ไอหินห้อยห้อยห้อยเพียงห้อยเป็นห้อยแบบนี้นะครับ
อ๋อเราต้อง
ถึงจะ ลงก็ ลงห่างๆไปลงทางชายหาดก็ได้เล่นน้ำตรงนั้นก็ได้ แต่เล่นไกลไกลสะพานเกินเดี๋ยวมันกลัว
อ๋อ
ถูก
ขอบคุณค่ะ
ห้อยบาด
อุ้ยพี่
ไม่มีอะไรแล้วมาแล้ววันก่อน
<laughs>
กลัวเหรอ
ค่ะ
นี่นะคะ ทำเสียงแบบทะมุทะมุเลย นี่นะคะ
อุ้ยอย่าพูดเนาะ
เมื่อกี้มีคนมาแล้วเหรอ
ค่ะมาค่ะ
ก็
อุ้ยคือถ้าใครจะแบบกระโดดน้ำได้เขาก็จะไปเล่นตรงนู้นกันนะคะทุกคนแต่แบบ
เรา
โบเราซ่องสาวตัวเล็กๆเราก็จะเล่นแค่ตรงนี้ค่ะแบบเฮ้
เราได้จากน้ำมา
หนูอุ้ยแต่มันก็มีหอยเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าหอยเพียงนะคะทุกคนมันจะบาด อ๋อเขาบอกว่ามันจะมีหาดอยู่
นู่น
ไหน
นู่น
โอเค
ปวดฉี่แล้วอ่ะ
ไปพีลงเลย โอ้ย
บัว ตะคริวกิน
พี่เราจะไม่จมใช่ไหม อุ้ยมันหลังตูดอ่ะมันหลังเปี้ยอุ้ย
อะไร
อุ้ยมันแทงอ่ะ
อะไรแทง
หิน
ถอนตรงไหนอ่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจริง
หอยหอย
คะ
หอย
ไม่ ใช้ผ้าใบมา
ตรงนี้ ตรงนี้มีหอยเหรอ
ได้ ได้ค่ะเอ้ยขอบคุณค่ะ
ทำไมเราไม่ลอยไปเลยอ่ะเราไม่ไปลอยไปเลยอ่ะ ไม่ไม่ลอยไปเลยอ่ะ
โอ้ยเจ็บอ่ะ
ทำไมน้องไม่ลอยไปเลยอ่ะ
โอ้ย
นี่ไงว่ายไปเลย ไปลอย
เรามาจับน้องไม่ลอยไปเลยอะแต่มาจับอยู่
เธอแล้วของพี่บนไอ้นี่อ่ะ
โอ้ย พี่พี่ถือหน่อยเออมันขึ้นเหมือนกันอ่ะ โอ้ยเจ็บเคยตายเอาเข้าเคย
นี่ นี่นะคะ
แล้วนะคะ
อยู่ที่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
ใช่ มีความสุขกันจังไปห้องในบ้าน กับแฟนนั่น
โอ้โหดูนะคะซูมไม่ได้ด้วยซูมไงวะ
ซื้อไม่ได้
นี่ค่ะ
เราทำไม่เป็นหรือเปล่า
เป็นไงบ้างคะออกจากบ้าน
โอ้ยเห็นไหมนี่หว่าฮันเคยอยู่อุ้ยมันเดียว โอ้ยมันลังโป้
แล้วดูของพี่เลย
โอ้ ย เฮ้ยเขาวินนะ
ถ้าสองคน เออ
you know มัน inside แบบ
อินไซด์ดูตูด
โอ้ย
รู้จักไหมดูโบงั้น
you know รูบอง
โอ้ยสวยมากเป็นไงคะออกจากบ้าน
อามาหนูรู้แล้วแล้วเราก็ทำแบบนี้ไป
เออ
กลัว กลัว
อยากจะไอ้นั้นแหละแต่กู
กลัว
กูไม่อยาก
ถึงว่า
ใส่ชูชีพเลย
ถึงว่าเล่นอยู่ในเกม
นี่ขนาดขายังไม่ถึงเลย
ใช่ไปนู้นเดี๋ยวพี่เขาเอามาให้
เฮ้ยนี่นี่ไม่นี่ไม่ต้องเลี้ยวนี่เปิดซ้ายพี่นะ
ไม่ถึงแล้วค่ะขา
จริงเหรอพี่ยังได้อยู่นะนี่พี่ยังยืนอยู่
ไม่ถึงแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมาเลยค่ะ
ได้แล้วมันได้ไหม
อ่าทำทำไมไม่รู้ได้ทำไม
ใส่ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ใหญ่หรือว่าเล็ก
เธอเธอเธอ
ได้ครับ
โอเคค่ะ
เอาค่ะน้อง
เอาพี่เอาคู่ไหน
ใช้ฝือว่ะ สักครู่เลยน้อง
ขอบคุณค่ะ
ใช้ฝือว่ะ ใช้ฝือน้อง
ได้มันได้ที่ดาว
ไอ้บัว
ได้ไหมอ่ะน้องใหญ่ป่ะ
ใส่ยังไง
นอนอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
ไอ้บัว
นี่เดินมาแต่ข้างบนดูก่อนก็ได้
นี่ได้แล้วคุณพี่ใส่ได้แล้ว
อ่า
อันนี้มันเล็ก
เอ้ยเลิศว่ะ
ได้
เอ้ย
ได้แล้วค่ะทุกคน ฉันคือ
ไปไหนล่ะกล้องอยู่นู่น
อาโรล่า นี่ไงเราก็เดินได้เลย พี่น่าจะโบตั้งแต่เล็กนะ
น้องลากไปด้วยดิ
อืมแล้ว พี่ พี่จะขอพอจะขอพอดึงหนูไป เหี้ยกลัว
ดูสภาพเอาเดี๋ยวกล้องดับไปแล้วอ่ะกล้องดับไปแล้วอ่ะ กล้องดับไปแล้วอ่ะเปิดยังไงดิ
ไม่มันถ่ายอยู่แต่ว่าหน้าจอมันจะปิด เฮ้ยกลัว
ลอยเลยลอย
เอามา โอ้ยโอ้ย
อย่างดีเลย
Where is ปะการัง
ทำไมกูอยู่แบบนี้วะ
Where is ปะการังคือแบบตอนนี้ชูชีพรัดเคยมากเลย พี่อย่าดึงหนูไป เอวดึงซามาเล่นกันทุกคนนะ สวัสดีค่ะวันนี้ใครจ่องอยู่กับไข่แลนด์เราก็จะพาพี่ๆทุกคนไปรอทำโดยที่พวกเราไม่ได้ว่ายน้ำ
ไป
เพราะว่า
ไม่เลี้ยวกลับมาไม่เลี้ยวกลับมา
ว่ายน้ำไม่เป็น เราจะเดินน้ำมันตื้นมากเลย
เฮ้ย
อุ๊ยแต่ท่อนด้านหลังอะไม่น่าจะไหวแล้วนี่นะทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บ
โอ้ยพี่อ่ะหนูกลัว เดินขึ้นว่าถึงโดดออกมาเร็วๆไป
อุ้ยเธอเอาฉันออกไปจาก
เอาพี่จับ พี่จับพี่จับพอพี่จับพี่จับพี่ดึงมาพี่ดึงมาพี่จับแป๊บนึงค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ชนหรอกเดี๋ยวหนูผลัก
เธอฉันได้แผลแล้วจริง
ไหมอ่ะ ไม่ลึก
นี่
แต่ก็จม
นี่ดูดิ
อุ้ย
มัน
อุ้ยอุ้ยพี่เฟิร์นไม่เอาไม่ได้หรออ่ะ ขึ้นวะ
แล้วเธอพาฉันมาทางนี้ทำไม
ไปโดดวะอุ้ยขอโทษค่ะโหลดทุกพิษเลยเฮ้ ข้อลอง ข้อลอง อ่า
กูไม่กล้าเท่าลงเลยแสบชิบหาย
แล้วดึงให้หนูลากไปเหรอ นู้นเหรือมีคนมาแล้วลอกคนมาเลยเลยวะแต่เดี๋ยวค้างก็ได้เฮกมันเรา
แสบ อุ้ยเธอแสบมากเลยอ่ะ
อุ้ยพี่มันแสบค่ะน้ำทะเลแต่ว่าเพมันจะให้ไว
อย่าไปเสี่ยงนะคะ
ตอนนี้นะคะทุกคน ลมมาแต่โลไม่มาอดเลยโอ้
โลไม่มาค่ะ ลมมาแต่โลไม่มาค่ะ
เรากำลังจะกลับกันนะคะซึ่งเกาะแมวเราก็จะไม่ได้ไปนะคะทุกคนแต่ไม่เป็นไรค่ะ because safety first ค่ะ
ขับเวียนรอบเกาะนี้
เกาะหนูแต่ไม่ได้ไปเกาะแมวใช่ไหม
ใช่
โอเค it's okay ค่ะเพราะว่าวันนี้ก็แบบไม่มีพลังงานเหลือแล้วเหมือนกันยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ ไว้จะมาแก้มือใหม่
เอาอีกเหรอ
ใครไม่ โอเค
ไปทับปลาลาดีกว่า
ได้ดิวไหมล่ะรอบหน้าทับปลาแต่หนูไปแล้วเหงาตอนไปคนเดียวเหงา
เออ เอาอีกแล้วเหรอ ก็ไปอีกเราไม่ได้พายเรือดี
ไปด้วยกันไหมล่ะ
ได้
โอเค
เจอกันทริปหน้าค่ะ
หยุดค่ะหยุดเมื่อกี้สัญญาว่าจะลงน้ำสุดท้ายก็ไม่ลงค่ะ
มันแสบค่ะใครใครทำให้ฉันมีบาดแผลคะ
อุ้ยนี่ดูดิ โอเคค่ะบ๊ายบาย อันดับแรกนะคะเหมือนถึงฟังสิ่งที่ทำก็คือเพิ่มพลังค่ะทุกคนไอ้เหี้ยมันจะอ้วก ได้แผลไหมน้อง ได้ค่ะ ได้เหรอ อุ้ยน้องก็โดนบ้านเหมือนกันอ่ะ อืม
นั่งไหนอ่ะ
อย่าลืมรองเท้า
ก็ว่าอยู่ทำไม มันมันมีอะไรหายไป
อืมหนัง
อุ้ย ไอติม กินแม่น จะเลียตามแม่นแล้ว ลุงไปไหนแล้วอ่ะอ้าวลุงไปแล้วเหรอ
ฮะ ไม่ได้ไป เราไปลำเดียวกันไหมไม่เหรอ สมน้ำหน้าเหมือนกันเลย ไม่มีคนเลี้ยงอะค่ะทุกคน yes เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวกินเลย เฮ้ยขอบคุณค่ะเอาพี่ถือ
อืมถือไปค่ะ
สำหรับทริปวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่เฟิร์สมากเลยที่ลง story แล้วหนูก็ได้ reply กลับไปแล้วเราก็ได้มาเที่ยวด้วยกัน
เป็นไง
ทีนี้พี่เฟิร์สก็รู้แล้วเทคนิคการถ่ายรูปแบบเอียงข้าง
อ่า
หน้าเชิดแล้วก็ไหล่ก็ต้องตกลงมานิดนึงแล้วก็สะโพกเด้งนะคะมันถึงจะแบบเป๊ะ
เออ แล้วตัวเองได้อะไร
นั่นน่ะสิโอ้ยเหมยตู้อย่าไปบอกใคร อย่าไม่ไม่ที่จริงแล้วหนูไม่ได้แต่งเลย
เออใช่ใช่ใช่
<laughs> เป็นไหมถ้าจะพูดโกหกต้องทำแบบนี้ จะโกหกได้ทุกอย่างเลยหนูไม่เคยแต่งแต่งเหมยตูเลยค่ะลินวัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเควันนี้ไปแล้วนะทุกคน
เหนื่อยมาก
เหนื่อยค่ะไปนอนกันบ๊ายบาย
อยู่ไป ทำไม
<laughs>
ต้องให้ได้หลุด